นี่ครับเป็นตลาดหน้าท่าฝรั่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แต่ก่อนก็พ่อค้าแม่ค้าเต็มนะครับ แต่มื้อนี้ช่วงนี้นะครับ เข้าหน้าฝน แม่ค้ากันนี้เมิดนะครับ ทุกคนพน้ำไหลผมแม่นยังครับ ทุกคน จักไปสั่งผู้ล่องผู้ลอยอยู่ นะครับบรรยากาศนี้ช่วงนี้คือบ่น่าเที่ยวครับ แนะนำขออนุญาต อ่าฝากคลิปไว้สำเนียงนะครับผม เป็นบรรยากาศเมืองท่าแขกนะครับ เส้นทางออกเมืองท่าแขกถนนลัก อ่าสิบสามนะครับ ขึ้นไปชายแดนเวียดนามนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนมาแวะบรรยากาศ อาจจะแวะเข้าไปเบิ้งท่าฝรั่งจักน้อยนะครับ เพราะว่า เอากับบริมาโดนแล้ว เพราะว่ามาเบิ้งช่วงนี้ว่าน้ำสิขุ่นหรือสิใส แต่คิดว่าน่าจะขุ่นนะครับ เป็นน้ำฝนตกไหมเป็นน้ำภูเขานะครับทุกคน สุดยอดเลยครับถนนหนทาง เส้นนี้นักท่องเที่ยวหลายนะครับ ทางก็เลยลำบากในจังน้อยนะ แต่ถ้ามารถยนต์ก็พอได้อยู่เนาะเส้นนี้แต่ว่า ถ้ามารถเก่งนี่ต้องคอยไปนะครับแถวนี้ น่าจะเป็นรถนักท่องเที่ยว หรือว่ารถกระเจ้ามาหาเฮ็ดบ่วะ ขอบคุณ เอฟ ซี และผู้ติดตามเด้อครับเด้อที่เข้ามาแวะชมคลิปของเรา สิมีนักท่องเที่ยวอยู่บ่ครับเอ้ย ทุกคน แต่ก็บ่เป็นหยังเฮาแวะมา เอาบรรยากาศซะก่อนครับอ๋อแถวนี้น้ำท่วมหมดพุ นะครับตอนเฮามาหน้าแล้งนี่อยู่สบายเลยครับแถวนี้ แต่ว่ามาหน้านี้น้ำท่วม นี่ครับโอ้นักท่องเที่ยวบ่มีเลย นี่กระปะปลาย เดี๋ยวเขาเบิ่งแวะบรรยากาศซะก่อนว่ามี คนหลายส่ำใดนะครับทางในบรรยากาศเป็นอะไร นี่ครับท่าฝรั่งวังสีคราม รู้สึกว่าคนจะเงียบๆนะครับ ทุกคน น่าจะบ่มีภัยเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าน้ำนะครับ แล้วก็น้ำมันขุ่นมันอย่าง คนเงียบดีนะครับทุกคน โอ้นะครับ เที่ยวบ่ได้เลยครับ ทุกคน เพราะว่าน้ำขึ้นสูง ตรงนี้จะเป็นสะพานลงไป แสดงว่าทุกสะพานก็น้ำท่วมเนาะ
ไอ้ไอ้เจ้าอยู่ช่องใด
เสือเก่ง The story ครับ
เออเดี๋ยวจะเข้าดู
อ๋อ อยู่ใส่ครับ อยู่อยู่ลาวหรือไทย สวรรค์ในเขตนี้ป่ะ
แมน
ครับ ฝากติดตาม ครับผม ขอบคุณมากครับเจ๊ อันนี้แสดงว่าเขาปิดมันแบบนี้เนาะ ลักษณะนี้
แมนแมนบ่อยากบ่อยากเข้ากล้อง
โอเคครับ โอเค โอเคครับบอเป็นยัง
น้องสาวก็ยังโสดนะคะ
นี่ครับ บรรยากาศช่วงหน้าฝนที่ว่าน้ำมาหลายๆเขาเจ้าสิปิดเบิ่งทรงนะครับ เพราะว่าน้ำมันกระขุ่นแล้วก็ความอันตรายที่เขาเจ้าเปิดกะน่าจะบดเสี่ยงนะครับเนาะก็เลยปิดไปนะครับ ทุกคน แพพวกนี้ก็ถูกปิดไปนะครับ พวกเรือพวกอย่างกะเขาเจ้าก็เอาขึ้นมาไว้ก็เรือแค่คนที่ไกลไปไกลมาแวะกินข้าวกินน้ำนะครับ แต่เฮาสิไปกินไปเล่นอยู่ในแพในอย่างนี้อ่าคือสิบไรนี่ครับ จากบันไดที่เคยลงนะครับ ลงไปลึกๆนะครับ ข้างล่าง แต่เดี๋ยวนี้นะแพกับน้ำนะครับ เกือบฮอตตะลิ่งฝั่งนะครับ ทุกคนก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวบ่หลายนะครับว่าง่ายช่วงนี้น้ำหลายแล้วก็การไปกันมากันลำบากนะครับ นี่ครับ ปกติเฮามาเฮาสิมาจุดนี้อ่าจุดนี้แล้วก็ย่างลงนี่นะครับย่างลงไปสะพานเนี่ยครับ ทุกคน นี่ครับย่างลงไปนี่สะพานถึกน้ำท่วมนะครับ ท่วมจนลิบเลย แล้วก็พวกแพพวกอย่างนี้ข้าเจ้าก็ต้องได้ผูกไว้ครับบ่สั้นกันไหลไปน้ำน้ำเลยนะครับนี่ครับ น้ำขึ้นสูงเลยนะครับ ทุกคน เพราะว่าสังเกตจากบันไดนี้เขาลงไปโอ้ลึกเลยนะครับ สะพานก็ถูกจมน้ำลงไปสะพานเล็กนะครับเรือแต่แพที่ว่าข้าเจ้าอ่าเฮ็ดไว้บ่ให้มันจมน้ำครับ เป็นแพที่ลอยน้ำได้นะครับ ทุกคนฝรั่งวังสีคามน้ำท่วมนะครับ ทุกคน เที่ยวบ่ได้นะครับ แวะเวียนมาชมบรรยากาศหรือว่าอย่างได้อยู่ครับ แต่ว่าอาจจะมาเหิงมาอย่างนี้ขึ้นสิบ่ได้นะครับ ทุกคน หน้าฝนนะครับถ้าอยู่ในเขต เมืองท่องเที่ยวของสปป.ลาวเนี่ยครับถ้าหน้าฝนมาปุ๊บน้ำมาคือมาเข้าเดียวนะครับมาปุ๊บเดียวนะท่วมเลย นะครับ เพราะว่าพื้นที่ส่วนมากมันเป็นภูเขาได้สะ มันก็เลยเวลาน้ำมาคือขึ้นลงห้วยลงห้องอย่างเดียว ห้องใดเป็นห้วยเป็นห้องนะครับท่วมอย่างเดียวเลย นะครับทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนแวะบรรยากาศจักน้อยแล้วก็ เราเดินทางต่อครับ ดีแน่แต่ว่าฝนบ่ตกนะครับทุกคน นี่ครับ เรือแคนูสุดท้ายก็ โดนเก็บนะครับผมทุกคน เก็บไว้สักก่อนนะครับน้ำลด หรือว่าทางไปมาสะดวกสบายข้าเจ้าก็เอาลงไปไซคือเก่า นักท่องเที่ยวก็เงียบเลยครับทุกคน ผมมีใครมากินข้าวกินน้ำเลยได้ ท่าฝรั่งวังสีคามเงียบเหงาวังเวง ยามฝนนี่ข้าเจ้าก็คาดรายได้รายเติบนะครับนี่ครับทุกคนอันนี้ก็เป็นสะพานที่ เอ่อเฮาที่ใต้ลงไป มันมีสะพานเล็กสะพานอย่างนะครับแต่ว่าน้ำท่วมหมดแล้วก็เหลือแต่ ร้านอาหารที่เป็นแพเป็นอย่างนะครับ ห้องพักที่เป็นแพนะครับข้าเจ้า ผูกไว้นะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็น่าสิงดไปนะครับผม ด้านหลังครับท่าฝรั่งวังสีคาม วิวสวยงามคือเก่า มาย่านใดก็งามคือเก่านะครับทุกคน นี่ครับห้องพักกะไร้วีแววของนักท่องเที่ยวช่วงนี้ ก็ถือว่างดไปก่อนนะครับ ก็อยากถือว่า บ่มี จักคนพุ่นละครับทุกคน มาเที่ยวท่าฝรั่งช่วงนี้ ถือว่าแปดนาที ซิมีกะเล็กๆน้อยๆธรรมดาครับนักท่องเที่ยววือวาคือตะกี้ตะเก้ายามฮ้อน บ่มีเลยนะครับช่วงนี้ไผมาก็ต้องทำใจนะครับ แต่ว่าบรรยากาศก็ยังเย็นสบายเงียบสงบคือเก่า นี่ครับน้ำเกือบจุตะฝั่งเลย พวกสะพานพวกอย่างไรท่วมริบเลยครับทุกคน ถ้าสิมาคือคือต้องมาช่วงฤดูร้อนนะครับทุ่มยามฮ้อนเนาะน้ำก็สิใส คนก็หลาย
Water increase.
นี่ครับเงียบสงบ โอเคครับทุกคนขออนุญาตปิดคลิปไปสำนี้สักก่อนนะครับท่าฝรั่งวังสีคราม เงียบเหงาเหลือเกินครับช่วงนี้ ขอบคุณครับ